สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง EB.Bahboh หลังจากที่เราไปฝรั่งเศสมา เราก็ไปหอบของกลับมาเยอะมาก ซึ่งเพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยอยากให้รีวิวว่า เฮ้ย ไปตามอะไรมาบ้างโดยเฉพาะสกินแคร์นะ
ไปหอบอะไรมาบ้าง
วันนี้พวกเราสองคนก็เลยมาทำรีวิวเอาของที่แบบซื้อมาเออ
ช็อปมาทั้งหมดเออ
มาป้ายยาว่ามีอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าฝรั่งเศสเป็นต้นกำเนิดของแบรนด์หลาย
ใช่
ๆ แบรนด์
เช่น La Roche CeraVe L'Oreal Chanel Clarins ต่างๆ Dior
ใช่เยอะมาก ใครที่ไปแบบร้านขายยาของที่ฝรั่งเศสนะก็คือจะต้องแบบโอ้ตะลึงเนาะมันไม่ใช่แค่ร้านขายยาธรรมดามันมี
อืม ใช่
skincare เยอะมากก็คือ pick up แต่ตัวที่น่าสนใจมาหรือว่าตัวที่ดังใน TikTok ใช่ไหม
ถูก ใช่ ใช่ อันไหนที่น่าสนใจ
อืม
อันไหนที่เราเคยแบบเห็นรีวิวแล้วแบบในไทยไม่มีอ่ะ เราก็เลยไปซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูหมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่หมวด skincare กันก่อน
อืม
ซึ่งตัวแรกที่เราจะรีวิวนะทุกคนก็คือตัว CeraVe ที่เราชอบ
อันนี้แบรนด์ฝรั่งเศสเปล่า
น่าจะแบรนด์ของฝรั่งเศสนะ เพราะมันอยู่ในเครือ L'Oreal
อืม
ซึ่งตัว CeraVe ที่เราจะแนะนำอ่ะ มันมี cleanser กับ cleansing ออกใหม่ก็คือตัว
ซึ่งสองตัวนี้ยังไม่เข้าไทย
ใช่ ก็คือตัว Micellar ตัว Micellar เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ออกใหม่ของทาง CeraVe เลย
อืม
คือเป็นตัวที่เพิ่ง launch ประมาณแบบกลางปีของ CeraVe อ่ะทุกคน คือเขาจะออกมาพร้อมกับตัวที่เช็ดเมคอัพที่ตา แต่ว่าเราอ่ะหยิบตัว Micellar ตัวนี้มาเพราะราคาถูกแล้วก็แบบน่าสนใจ
อันนี้คือบล็อกเกอร์ฝั่งยุโรปอะฝั่งอังกฤษอะคือเขาอื้ออึงมากเขาบอกว่านางดีงามมาก
ใช่ คือส่วนผสมของเขาอ่ะน่าสนใจทุกคน มันเป็นเหมือนแบบ micellar ที่ราคาถูก แล้วก็ได้คุณภาพประมาณแบบ Bioderma คือราคาจะแอบถูกกว่า Bioderma
อืม เช็ดแล้วไม่ทำลาย skin barrier แล้วก็เช็ดแล้วสะอาดจริง
ใช่ ถูกต้อง
feel good
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีตัว niacinamide คือส่วนผสมเขาหลักๆอ่ะคือสาร micellar หรือว่าสาร surfactant เขาอ่ะค่อนข้างจะอ่อนโยนมากทำให้เวลาเช็ดอ่ะไม่ทำลาย skin barrier แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีพวกแบบ niacinamide ที่ช่วยเหมือนเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกด้วย
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นมีอะไรอีกอ่ะมี ceramide ที่ต้องมีอยู่แล้วในตัว Product ของ CeraVe ทุกตัว ก็ texture ต่างๆอ่ะคือดีแล้วก็ราคาถูกเออ
ดีงามมากคือเหมือนเช็ดด้วยน้ำเหมือน Bioderma เลยแต่ในราคาที่ย่อมเยาวกว่า
ใช่ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ คือมันทำความสะอาดเมคอัพได้ดีมากทุกคน แล้วก็เขาว่าบอกว่าเข้าตาเราไม่แสบ แล้วลองเช็ดแบบตาแล้วก็ไม่แสบอืม
ใช่ไม่สะอาดจริงๆแต่ว่าถ้าถ้าสมมติใครที่แต่งตาพวกมาสคาร่าหรือว่าลิปมาเลนสตัดอาจจะลบไม่ออกเพราะฉะนั้นให้ใช้
ใช่
Point Makeup Remover ไปแทน
จริง แต่ว่าถ้ามันเข้าไทยนะ ราคาน่าจะถูก น่าจะน่าสนใจตัวนี้
อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น cleanser ของทาง CeraVe เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ออกมานานแล้ว คือตัว Hydrating Foaming Oil Cleanser ตัวนี้เลย ซึ่งเขาบอกว่า cleanser ตัวนี้มันใช้สาร surfactant ที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนมากๆของทาง CeraVe เพราะว่าเขาเนี่ยทำมาเพื่อคนที่ผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะ พวกแบบ
อืม
Eczema prone skin หรือว่าคนที่แบบผิวแห้งแตกลอก
คือใช้ตัวนี้ได้เลย
หรือว่าผิวมันขาดน้ำใช้แล้วตัวนี้ก็
ใช
feel good มากเลย
่ใช
เพราะว่าตอนที่เราไปจริงๆเราสองคนเป็นคนผิวมันแต่ว่าใช้ตัวเนี้ยตอนที่อากาศหนาวๆคือดีงามมากไม่รู้สึกว่าผิวเอียดหรือผิวตึงเลย
่ อืม อืม คือข้อดีของเขาที่มีเพิ่มเติมจากตัว Micellar แล้วก็จาก cleansing cleanser อื่นๆของตัว CeraVe นะ คือตัวนี้เขาจะมีตัวไตรกลีเซอไรด์กับ squalane ใส่เข้ามาเพื่อเหมือนแบบ
อืม เสริมความชุ่มชื้น
เสริมความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิวเหมือนเสริมน้ำมันให้กับผิวด้วย คือเนื้อตัวนี้ก่อนใช้อะมันจะเป็น
อืม
oil ก่อน แล้วก็บีบ oil แล้วก็ลูบๆทั่วหน้าหลังจากนั้นแล้วก็
อืม
เอาน้ำมาใส่มันก็จะแตกตัวเป็นฟองเหมาะสำหรับใครที่แบบผิวแห้งมากๆ
ล้างด้วยน้ำอุ่น
ผิวแห้งแบบมาก
ราคาเท่าไหร่ หลักร้อยเนาะ
ราคาหลักร้อยอ่ะไม่เกินพันอันนี้ก็น่าสนใจแนะนำ
ไม่ถึงพัน อืม ข้อดีคือราคาถูกแต่น้ำหนักอ่ะมันเยอะมากเลยนะให้คุ้มมากเลย
เออ ใช่สองอันนี้ประมาณกิโลหนึ่งอะ
เออ
<laughs> แต่ว่าถ้าจะให้เลือกอย่างหนึ่งนะชอบตัว Micellar
ไมซาร่าน่าจะเหมาะกับบ้านเรามากกว่าแต่ว่าใครที่ผิวแห้งมากก็น่าจะชอบตัวนี้มาก
Micellar ตอบโจทย์ใช่ อ่ะต่อมาถ้าจะเอา CeraVe ต้องเอาให้ครบ
ให้หมดอืม
ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราอ่ะหมายตาว่าเราจะไปตามคือถ้าใครดู
ใช่
TikTok ของพวกแบบ dermatologist หมอ skin ของทางอเมริกาดรลีน่าจะลีนะจะไม่ผิดที่เป็นผู้ชายทุกคนคือเขาอ่ะจะรีวิวตัวโลชั่นสำหรับคนที่เป็นขนคุดสิวที่ตัวเยอะมาก
อืม อืม
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ดังแล้วก็เป็นไวรัลก็คือตัว เอส เอ Smoothing Cream คือตัวนี้ข้อดีคือในท้องตลาดอ่ะมันยังไม่มี combination ระหว่างตัวยูเรียกับตัวซาลิซิลิกเลย แต่ว่าตัวนี้เป็นโลชั่นตัวแรกซึ่งเขาใส่ยูเรียมาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็คือสามารถแบบผลัดเซลล์ผิวได้ มีซาลิซิลิก นอกจากนั้นก็ยังมีตัว ceramide ที่เหมือนเสริมชั้นผิวเสริมความชุ่มชื้นได้อีกด้วย เนื้อดีแต่ว่าด้วยความที่มันอ่ะต้องทำให้ขนคุดมันก็เลยจะมีความแบบเข้มข้นนิดนึง
หนานิดนึงอืม
แต่ว่ามันตอบโจทย์นะ เพราะว่าคนขนคุดส่วนใหญ่มันเกิดจากผิวแห้ง ดังนั้นเนี่ยใช้ตัวนี้มันก็แบบเสริมความชุ่มชื้นได้แล้วก็ช่วยขนคุดได้เหมือนกัน
อืม ในราคาหลักร้อยเหมือนเดิม
หลักร้อยอ่ะไม่รู้ว่ากี่บาทจำไม่ได้แล้วแต่ถูกมาก
เออ คือน่าลองเพราะว่า พวกหมอผิวหนังที่ใน
ถูกต้อง
TikTok เขาแบบแนะนำกันเยอะมาก
เขาป้ายยา CeraVe เยอะมากทุกคน
เออ
เนี่ยใช้โชว์เลย
เออ
คือเนื้อดีเนื้อดีเนื้อดี
ตัวต่อมาเธอซื้อมาสามสองตัว
ไม่อันนี้ตั้งใจซื้อมาจากรูปเพจ ถ้าใครอยากได้รอกิจกรรมทาง
หรอ
Facebook นะ
เอ
ก็คือตัว Retinol ของ CeraVe
อ อย่าลืมติดตามทางช่องทาง Facebook นะคะ
ใช
เพราะตัวเนี้ยป้าเต๋าเคยรีวิวไปแล้ว
่
แล้วก็บอกว่าชอบมากจริงๆ
ถูกต้อง แล้วก็อันเนี้ยตัว CeraVe Blemish Control Gel ตัวเนี้ยถ้าจะพูดง่ายๆ
หาก่อน อืมนี่
มันเป็นเหมือนเซรั่มสิวตัวแรกของทาง
นี่ นี่
CeraVe เลย ตัวนี้ก็น่าจะตัวใหม่ที่ออกพร้อมกับ Micellar New เห็นไหมมันขึ้นว่า
อื
New
ม
คือตัวเนี้ยข้อดีคือ CeraVe อ่ะเขายังไม่ได้มีproduct เกี่ยวกับลายสิวมาแบบจำเพาะเจาะจงเลย
มาเท่าไหร่
แต่ว่าล่าสุดเขาเพิ่งเหมือน launch ลายสิวมา มันก็จะมีตัวโฟมล้างหน้าที่เป็นตัว smoothing cleanser ที่มีเอส
อ่า
เอ เป็นส่วนประกอบ
เฮ้ยตัวนั้นฉันชอบมากเพราะอะไรรู้ปะราคาถูกเป็นแบบหัวปั๊มแล้วมันก็ใช้งานง่ายคนผิวมันคือรู้สึกว่า
เพราะว่า เออจริง
feel good สิวคือสิวผดสิวตันลดลงจริง
ถูก คือ cleanser สำหรับสายสิวผิวมันสำหรับตัว CeraVe อะตอนนี้มันจะมีประมาณ สาม ตัว มีตัว benzoyl peroxide มี เอส เอ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ออกมาใหม่ แต่เราไม่ได้ซื้อมาเพราะเราซื้อ cleanser มา สอง อันแล้ว
มันหนัก
มันหนัก แต่ว่าเราก็เลยซื้อตัวเจลที่เป็นเซรั่มมาแทน ซึ่งตัวเนี้ยข้อดีคือเขามีส่วนผสมของ บี เอช เอ กับ เอ เอช เอ ร่วมกัน เราเดานะว่า เอ เอช เอ เนี่ยน่าจะประมาณแบบโอ้โหประมาณ สาม ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มี บี เอช เอ ประมาณแบบ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้แนะนำนะ เพราะอะไรลองใช้แล้ว texture ดีมาก เป็นเนื้อเจลเลยอะ
อืม อุ๊ยเออฉันไม่เห็นว่าเป็นเนื้อเจลอะเนาะ
เออ เป็นเนื้อเจลแล้วก็แบบเบา
ไม่มีน้ำหอมด้วยมีแอลกอฮอล์ไหม
ไม่มีน้ำหอมด้วย ไม่มีแอลกอฮอล์
นางแบบเสริมเรื่องของ skin barrier ได้ดี เพราะฉะนั้นคนที่ผิวระคายเคืองง่ายแพ้ง่าย
อืม
แบรนด์ CeraVe ก็เป็นอีกแบรนด์ที่น่าลองมากๆอืม
เราว่าตัวเนี้ยมันเหมือนกับตัว บี เอช เอ ของทาง Vichy แต่แค่ไม่มีตัว Probiotic Fraction แล้วก็ไม่มีน้ำหอม
อืมแต่นางน่าจะราคาถูกกว่ามากๆ
ไม่มีแอลกอฮอล์ ถูกกว่าใช่ตัวนี้
แล้วก็ packaging ก็คือมินิมอลผู้ชายหรือผู้หญิงก็ใช้ได้
ดี อันนี้ควรตาม อันนี้ก็ควรตาม แล้วก็ micellar ควรตาม
ควรตำ
สามตัวนี้
ก็คือสามตัวนี้ควรตำมากใช่
ใช่
ถ้าไปเนาะก็คือให้ซื้อตัวนี้
ถูก อ่ะต่อมาจะเป็นแบรนด์ของ La Roche-Posay ที่เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเออถูกต้อง
อืม แน่นอนว่ามาจากฝรั่งเศสแน่นอน เพราะว่าเมืองลาโล
หลายคนไม่รู้ว่า La Roche ฝรั่งเศสเนี่ยมี line product ครบตั้งแต่หัวจรดเท้ารวมถึง
เยอะมาก
makeup แล้วก็รวมถึงเจลทาเล็บด้วย คือ La Roche เขาครอบคลุมมากๆซึ่งเราก็พยายามตำสิ่งที่ไม่มีในไทย
จริงเหรอ อืม
เพราะ La Roche ในไทยอ่ะก็เอาเข้ามาค่อนข้างจะครบแล้ว
ใช่
อย่างแรกเลยที่เราตำมานะก็คือกันแดดตัวยู
กันแดดอืม
วี Moon ซึ่งไทยอ่ะน่าจะเข้าไปแล้วสำหรับตัว ยู วี Moon ที่ไม่มีสี แต่ว่าเราอ่ะไปตำตัวที่มีสีมาซึ่งมันจะให้ความนวลมากขึ้นเดี๋ยวจะทาให้ดู
อืม มันเป็นรุ่นที่เป็นกันแดดที่เป็นติ้น
ตีนก็คือช่วยเหมือนปรับสีผิวด้วย
เออ
texture อ่ะเราว่ามันแอบคล้ายกับตัว ยู วี Moon ปกตินะ แต่แค่มันจะมีสีเวลาทาแล้วมันจะเพิ่มความนวลแต่ว่าไม่ปกปิดแค่เพิ่มความนวล
อืมแต่เราว่า สีผิวอะคือสำหรับคนไทยอาจจะยังไม่ชอบเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันคล้ำไง
เพราะว่าอะไร เออ มันแอบคล้ำ
ฉันฉันชอบความผ่องอันนี้เห็นป่ะป้าเต๋าคือมือสีแบบขาวเหลืองอันนี้มันจะแบบอมแดงอมชมพูหน่อย
เห็นไหม ใช่มันจะแอบคล้ำขึ้น
ใช่
ถ้าใครจะซื้อมาใช้อ่ะ เราว่าเหมาะสำหรับคนที่ผิวตั้งแต่ประมาณ เอ็น ซี สามสิบ ขึ้นไป
สามห้าเลยแหละเราว่า
เออ สามสิบ อัพ เอาไปเลยก็สามารถใช้ได้
อืม
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่น่าจะไม่ถูกจริตกับคนไทย เพราะทาแล้วมันจะดู
ใช่
glow แบบแทนเหมาะสำหรับใครที่ผิวเข้มอ่ะ
ดีงาม
แต่ว่าถามว่าควรจะซื้อไหมเราว่าเฉยๆสำหรับตัวนี้
อืมซื้อของที่มีอยู่ในไทยก็ดีงามอยู่แล้ว
เออเพราะในไทยไม่มีสีนะ
อืม
ต่อมาในโหมดของ La Roche เราซื้อตัวนี้มาด้วยด้วยความที่เราอ่ะอยากลองตัว Cicaplast มากๆ ทุกคนเราพยายามซื้อ
อืม
Cicaplast มาเกือบทุกตัวเลย ซึ่ง Cicaplast เนี่ยข้อดีของเขาคือเขาเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เหมือนแบบทำมาเพื่อเวลาเราแบบ
หน้าเยินหน้าแหกหน้าแห้งหน้าเป็นผดผื่นอะ
อืม
เราก็เลยตำมาสามอันเลย
คือเมื่อก่อนมันเป็นรุ่น บี ไฟว์ เฉยๆ ตอนนี้มันเป็น บี ไฟว์ plus ที่แบบเสริมประสิทธิภาพที่ดีงามขึ้น
อืม
เหมาะกับคนไหนบ้าง คนที่ผิวแห้งมากๆ
ใช
คนที่ผิวเป็นโรคเช่นพวกกลุ่ม
่
เอ็กซีมาผื่นแพ้ต่างๆเงี้ย
ถู ก
ก็คือใช้ตัวเนี้ยได้ดีงามมาก
คือเราซื้อมาทุก texture เลย เดี๋ยวเราจะบีบ texture ให้ดู
อืม
แต่ว่าตัวที่ดังที่สุดอะคือตัว balm
ตัวบาล์มเพราะว่าเมืองนอกเขาหนาวไงเธอ
ใช
แต่บ้านเรามันแบบอากาศอุ่นๆอย่างเงี้ยอืม
่ ถูกต้องแล้วก็ตัว balm อะขายดีมากที่ไหนรู้ไหมที่เกาหลี เพราะว่าน้องเบบี้จิงโกะอะชอบมาก อันนี้ตัว balm อันนี้ตัวเจล
เออนี่
ตัวเจลอะเนื้อดีเหมาะสำหรับบ้านไทย บ้านไทยบ้านเมืองไทย
เออเหมาะกับบ้านเรา อันนี้กับอันนี้คือรุ่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้เอาไว้แบบพกในกระเป๋าตอนที่แบบแต่งหน้าเราแคร็กอะไรเงี้ยจะใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้
อืม เออ เราซื้อมาตัวนี้มาใช้เพื่อสำหรับ post op อะก็คือหลังเลเซอร์ก็จะโบกตัวนี้เลย
หลังเลเซอร์หลังกดสิวหลังทำหัตถการต่างๆหลังฉีดโบก็ได้อย่างนี้เนาะ
ถูกต้อง ใช่ ต่อมามันจะมีตัว รองพื้นของทาง La Roche-Posay ด้วย
นี่น่าลองไหมซื้อมาสองตัว
เราก็เลยซื้อมา ซื้อมาสองตัว เพราะตัวหนึ่งมันเป็น foundation ตัวหนึ่งมันเป็น tinted
เออ tint ก็คือเนื้อมันจะบางกว่า
อืม
foundation tint มันจะผสมพวกกันแดดกับพวกเอ่ออะไรนะรองพื้นผสมกันแล้วก็ skincare ควบคู่กันอืม
ใช่ เดี๋ยวเราจะบีบให้ดูคือเราอะลองแล้ว เรายังรู้สึกว่ายังไม่ประทับใจมากเท่าไหร่
แต่มันถูกไง
เออมัน
แล้วก็ใครที่ผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ใช้ได้
อ่าใช่ แต่เราอ่ะชอบ
ทางเลือกหนึ่ง
tint นะ เพราะว่า tint มันจะมีความฉ่ำ glow เห็นไหมว่า
อืม
รองพื้นมันจะ matte กว่า
มีความหนา
ใช่ เดี๋ยวลองใช้ tint แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนดู
แต่ว่าสีของเขาอะต้องบอกเลยว่า
มีให้เลือกน้อยมาก
ยุโรปอะเขาจะเป็นคนขาวอมชมพูแต่บ้านเราอะขาวเหลืองเพราะฉะนั้นถ้าใช้แล้วอะผิวหน้าก็จะดูหมองขึ้นได้มันสีมันไม่เข้ากับบ้านเรา
ถูก ไม่เราข้อเสียของเขาอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวรองพื้น La Roche อะคืออะไรรู้ไหมมีสีให้เลือกประมาณห้าสีเอง
อืมแล้วก็
แล้วก็สีมันจะเป็นโทนแบบ
คนบ้านเขาจะเป็นแบบผิวมันจะมีพวก
เอ อ ขาวสุดกับเข้มสุดอะไม่ค่อยมีตรงกลางเท่าไหร่ไม่ค่อยมีตรงกลางแบบผิวเอเชีย
ใช่ ใช่คือมันไม่ค่อยเหมาะกับคนเอเชียบ้านเราจริงๆมันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่แพ้รองพื้นทุกอย่างแล้วมาลองของ
ถูก ใช่
La Roche-Posay ก็ได้
อ่ะพูดถึงอีกตัวหนึ่งเราก็ไปซื้อตัว eye cream มาด้วยของ La Roche-Posay ซึ่งมันอยู่ในตระกูลตัว
อืม
Niacinamide สิบก็คือตัวนี้เอง
อืมก็คือน้องม่วงไหนใช่ไหมเออ
ใช่แต่ว่าเขาปรับเปลี่ยนทำให้formula มันอ่อนโยนขึ้น ก็คือจะไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็
ไม่มีน้ำหอมไหม
เพิ่มมอยเจอไรเซอร์อ่าอันนี้น่าจะไม่มีน้ำหอมด้วยสำหรับตัวนี้ แล้วก็ส่วนผสมอื่นที่เพิ่มมาคือเขาจะเพิ่มแบบพวก
อืม
whitening เนี่ยเสริมเข้ามาด้วยคาเฟอีน
แล้วก็หัว applicator ที่มันเหมาะกับการใช้บริเวณรอบดวงตามากขึ้นนี่
เออ ใช่ อันนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็มีคาเฟอีนด้วยนะทุกคน มันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ใต้ตาหมองคล้ำ
อืม
อ๋อเขามีเปปไทด์อีกตัวหนึ่งด้วยช่วยกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวใต้ตา
อืม ฉันว่ามันเหมาะกับการ drain
ฉันชอบนะ อันเนี้ยตั้งแต่มาทุกวันอ่ะตั้งแต่ซื้อมาคือใช้แบบใช้ตลอดเลย
ใต้ตาตรงเนี้ย
เพราะว่ามันนวดแล้วมันเพลินแล้วมันโอเคอะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ต้องแบบไปล้วงครีมอ่ะ
อืม เนาะ
คือบีบครีมออกมา มันก็จะมีความสะอาดืมากขึ้นแต่
อ มแล้วเราก็เช็ดออกได้เนาะ
applicator ก็เช็ดบ่อยๆละกันอ่ะสรุปแล้วก็คือตัว
อืม
La Roche-Posay เนี่ยเราก็ซื้อมาแบบนี้ อ่ะพูดถึง La Roche จะไม่พูดถึง Vichy ก็ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
ซึ่ง Vichy ในฝรั่งเศสกับไทยเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะมี product ไม่กี่ตัวที่แตกต่าง เราก็ตาม product ที่แบบออกใหม่มาก็คือตัว Vichy ตัวนี้ ซึ่งตัว Vichy ตัวเนี้ยเขามีคอนเซปต์คือเขาจะให้คนที่แบบประจำเดือนหมดใช้ทุกคน
ประจำเดือนหมดอืม
มันน่าสนใจมากเราก็เลยซื้อมา ซึ่งเราว่าเขาใส่สารในกลุ่มของแบบพวกมอยเจอไรเซอร์กระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็antioxidant มาทำให้มันเหมือนหลักการเลียนแบบของฮอร์โมนเพศหญิงที่มันหมดไปแล้วอะ texture อะมันจะเป็น texture สองชั้นก็คือ oil phase กับ water phase เวลาใช้ก็เขย่าก่อนดูเบาสบายนะ
อืม อ่ะและต่อมาก็คือเป็นหมวดหมู่ makeup เหมือนกันเป็นวิชชี่ที่เป็นตัวตัวรองพื้นของวิชชี่ที่ป้าเต๋าซื้อมาเหมือนกัน
อืม ใช่ ตัวเนี้ยมันเป็น signature คือมีรองพื้นผสมซาลิซิลิกเออ ก็เลยแบบน่าสนใจแล้วก็เขาทำการปกปิดได้ตึบตัวเนี้ย
อืม ทนได้
เป็นแบบ medium to full coverage เลย แล้วก็แบบ matte มากๆอ่ะทุกคน
อืม สีแฟนนะสีนี้
ก็คือสีอะมันไม่ค่อยตอบโจทย์กับผิวบ้านเราหรอก มันจะอมชมพูซะส่วนใหญ่อะแต่ว่าตัวเนี้ยมันปกปิดแบบตืบเลยอะตัวเนี้ยคือตืบเลยเออดังนั้นเนี่ยก็เลยซื้อมาเพราะชอบความตืบของมัน
อืม เหลือง ตึบเนาะเออ
ยังไงเนี่ยรอติดตามใน Facebook ได้
แต่ช่วงนี้ก็จะเห็นหน้าเธอค้ำๆหน่อยนะ
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นสีสว่างอะเพิ่มมาอีกหนึ่งเบอร์คือขาวไปเลยนะ
<laughs> ขาวมาก
คืองงไม่มีเบอร์เอเชียอ่ะตัวต่อมาที่อยากแนะนำก็คือตัว Yellow Cream ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าซื้อ Yellow Cream ที่ฝรั่งเศสอะจะได้ราคาถูกมากไม่ต้องไป
ราคาถูก
pre อันนี้ผ่าน
อีกอันหนึงก็น่าลองนะ
อันนี้คือ Uriage ถ้าจะเทียบแบบศักดิ์ศรีดีกรีก็คือเท่ากับ
นี่
La Roche-Posay เลยในฝรั่งเศส
อืม
ซึ่งในไทยอ่ะเขาไม่ค่อยดังเขาก็เลยไม่ค่อยเอา product ตัวไหนมาขาย
ราคาจะถูกกว่านิดนึงด้วยไหม
ใช่ใช่แล้วก็เราซื้อตัวนี้มาก็คือจะเป็นตัว
อืมเอาป้ายตามจุด
ใช่เป็นเจลแต้มสิวด้านหนึ่งแล้วก็เป็นคอนซีลเลอร์ด้านหนึ่งแต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหม
สีเข้ม
ไม่มีสีให้เลือก
อ๋อ
<laughs> แล้วสีมันเข้มมากแล้วก็แบบแบบเนี้ยเลยอะสีเข้มมาก
เออ ให้เดาว่าเธอจะใช้อีกด้านหนึ่งด้านที่แต้มสิวเฉย
ใช่ อันนี้ก็เลยลองซื้อมาดูเผื่อแบบ มันจะเป็นไอเดียจุดประกายให้แบบ Uriage Thailand เอาเข้า แล้วก็แบบพยายามปรับสีให้มันเท่ากับไทย
ๆปรับสีเป็นไทย
นี่ดูสีดิ เข้มไปเลย
เออเข้มจริง
แล้วก็อีกด้านหนึ่งอ่ะก็จะเป็นเจลแต้มสิว ลดการอักเสบของสิวอะไรแบบนี้เราว่าก็น่าจะเป็น applicator ที่โอเคนะ
ๆดีงาม
เออ เดี๋ยวทำขายบ้างซื้อมาอะไรซื้อมาลอกเลียนแบบไม่ใช่อะไร เผื่อทำขายน่าสนใจ
<laughs> อีกตัวหนึ่งคือเราไปได้ที่สนามบิน เนื่องจากแบบเราเป็นคนที่เหงื่อเยอะแล้วก็มีกลิ่นตัวบ้างอย่างเงี้ย
อืม
เราไปเห็นตรงเคาน์เตอร์ของ Vichy ที่มันจะเป็นแบบโรลออนลูกกิ้งยี่สิบ่สี่
เออใช
สี่แปด เจ็ดสิบสอง เก้าสิบหก ตัวนี้เราซื้อ เก้าสิบหก ชั่วโมงมา แต่ว่ากลิ่นเขาหอมนะ เธอลองใช้ยัง
ลองใช้ละ คือกลิ่นหอมเหมือนโรลออนทั่วไปอ่ะ แล้วก็คุมเหงื่อค่อนข้างโอเคเลย เอาอยู่ อ๋อ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือตัว Caudalie
อืม Caudalie ตัวนี้ที่ไม่เข้าไทยเนาะ Resveratrol Lift แล้วก็ตัวนี้ที่เป็นวิตามิน
อื ม
supplement อันเนี้ยซื้อมาแต่ว่ากล่องมันกินที่เยอะแง่ที่กล่อง
อันนี้คือถูก อันนี้ก็จะเป็นตัว resveratrol cream ตัวนี้ข้อดีคือเขาจะมีส่วนผสมของ resveratrol เป็นหลัก แล้วก็จะเป็นครีมที่เน้นแบบกระตุ้นคอลลาเจนช่วย
อืม
lifting ตัวนี้ดีแล้วก็ดังมากที่ต่างประเทศ แต่ว่าไทยอ่ะไม่น่าเอาเข้า
เหมาะกับช่วงอายุไหนบ้าง
เหมาะกับทุกช่วงอายุแหละที่ไม่อยากแก่แต่ว่าแบบเอ้ย texture ดีแล้วก็กลิ่น Caudalie อันนี้กลิ่นดีกลิ่นหอมละมุน
แล้วก็ packaging คือดีงาม
ใช่น่ารักอันเนี้ยก็ควรตามเขากำลังโปรโมทแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดัง
ดูน่าใช้น่ารัก
เราก็เลยซื้อมาราคาประมาณแบบพันกว่าบาทพันต้น
ใช่ใช่ จริงๆแบรนด์ Caudalie ถ้าไปฝรั่งเศสก็อยากให้ตามมาคือซื้ออะไรก็ได้ราคาดีงามมาก
ๆอืมแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นของน้อง L'Oreal ที่อยากแนะนำป้ายยามากๆ
อันนี้อยากให้ซื้อ
เพราะว่ามันเป็นเซรั่มเรตินอลตัวใหม่ของทาง L'Oreal ซึ่งเขาใส่เรตินอลมาถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก แต่ว่าราคาคือถูกมาก คือถ้าทุกวันนี้เรตินอลพวก counter brand ต่างๆ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน สี่พัน แต่ว่าเนี้ยประมาณพันต้นๆ และ texture อะทุกคนมันดีมากจริง
เนี่ยมันจึ้ง
เออ
นี่อยากให้นำเข้ามาก
แต่ว่าไทยไม่น่ามี plan เอาเข้าตัวนี้เราลองถามเขาแล้ว คือควรค่าแก่การตำจริงๆ
texture ดี กลิ่นดีใช้งานง่ายอืม
ใช่ อ่ะ ต่อมาถ้าพูดถึง L'Oreal ก็คือต้องตัวนี้เลยเจ๊
เฮ้ยตัวเนี้ยคือฉันนะได้ไปลองตอนที่ไปฝรั่งเศสแล้วแบบรู้สึกว่ามันเปลี่ยนการแต่งหน้าของฉันไป
อืม
แต่ช่วงนี้ฉันต่อขนตานะ
อ่า
แต่ว่าฉันอะไปลองกับขนตาล่าง ตัวมาสคาร่า primer นะคะ คือดีงามมากทำให้ขนตาเราอะยาวแบบอีกหลาย ๆ ระดับเลย ก็คือใครที่ขนตาสั้นขนตาน้อยแบบเรา เราก็แนะนำให้ใช้มาสคาร่า primer ก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวมาสคาร่านะคะคือสองตัวเนี้ยคือเขาบอกว่าที่ฝรั่งเศสอะขายดีมาก
อืม
เราก็เลยซื้อมาตาม เน้นให้ขนตาฟูดูหนาขึ้นก็แนะนำตัวมาสคาร่า primer ตัวนี้ เดี๋ยวไว้เราทำรีวิวให้ดูนะ
ต่อมาก็จะเป็นหมวด makeup เจ๊หยิบมาเลย makeup ที่มีขายในไทยอยู่
น่าจะโซเอาที่ไทยแหละรอแล้ว
ใช่โซเอาไปแล้ว
เออกับ Dior นะคะ คือลิปสี Miss Dior ที่เป็น
อื ม
Limited Edition หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ คือเราไปได้ตัวแป้งมาด้วย คือ packaging เนี่ยคือไม่ตำยังไงไหว แล้วก็
น่ารักมากเป็น
ทำ tax refund ด้วยแล้วมัน
เหมือนแบบ Lady Dior จริง
อืมทำ tax refund แล้วมันก็ราคาดีงามอะแล้วนี่ก็คือเป็นสีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ที่เราได้รีวิวลงในเพจไปแล้วนะคะ ก็คือถ้าไปฝรั่งเศสก็คือเครื่องสำอางก็ต้องตำแน่นอนค่ะ
ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราไปตามหาทั่วฝรั่งเศสตั้งแต่วันที่เราไปเลยนะ ก็คือตัว oil ของ Chanel ตัว Coco Chanel
ใช่ นี่
Mademoiselle ตัวนี้
มันดีงามยังไงเธอชอบไหม
คือมันเป็น oil ที่แบบเนื้อเบาสบายผิว เขาเรียกว่า dry oil อะเวลาใช้แล้วมันก็จะแบบเนียนไปกับผิวเลย
ตัวเนี้ยมันเป็น dry oil เพราะว่าเวลาทาไปแล้วอ่ะมันจะซึมแล้วก็ค่อนข้าง matte ไปกับผิว แต่ว่าให้ผิวมีความรู้สึกชุ่มชื้น
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือ่กลิ่นอะ
ใช
signature มาเป็นกลิ่นแบบ Coco Mademoiselle ใครที่เป็นสาวชาแนลก็ต้องรู้อยู่ว่ากลิ่น
หอม
Coco Chanel เนี่ยคือมันค่อนข้าง number one สำหรับสาวๆที่อายุ ยี่สิบ ต้นๆถึงแบบ สามสิบถึงสี่สิบ ได้เลย
ซึ่งตัวเนี้ยหายากมากมันโซเอาทั่วฝรั่งเศสอ่ะ อันเนี้ย
ไม่ใช่ทั่วฝรั่งเศสนะ ทั่วไทยด้วย
ทั่วไทยไทยอ่ะโซเอาไปแล้ว แต่ฝรั่งเศสอ่ะก็ไปถามคิดว่าจะมีนะ ก็คือไปทีแรกมีแน่นอน ไปถามปุ๊บคือโซเอาหมดเลยทุกที่ที่ได้มาคือต้องสั่งไว้ตั้งแต่วันแรกๆ
อืม
แล้วก็ไปเอาวันท้าย
ใช่ ใช่ คือที่ไทยอะราคา สามพัน แต่ที่เราได้ก็จะประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย
ๆใช
บาท
่
อีกอันนึงนะคะที่เราไปเอามาจากฝรั่งเศสก็คือน้องทามาสค่ะ
ตัวนี้นี่เองอ่ะพูดต่อไปเลยน้ำหอม
เอออีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับน้ำหอมก็คือเป็นแบบเป็นสิ่งที่เราไปตำมาหลังจากไปที่ฝรั่งเศส เพราะว่าเรารู้สึกว่าที่ไทยมันไม่เข้า พอเราตำมาเสร็จปุ๊บที่ไทยก็คือเข้าแล้ว
อืม
เห็นคน pre-order กันเยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากได้ แล้วก็มีคนที่แบบพูดถึงตัวแบบน้ำหอมของ Celine ว่าดีงามมาก พอได้ไปลองอ่ะตอนแรกเราก็ไม่ได้ชอบอะไรเนาะ แต่ว่าพอไปลองบนผิวอะแล้วเรากลับมาบ้านอะเฮ้ยทำไมมันดีขนาดนี้วะ ก็คือเป็นกลิ่น Reptile กับ Black Tie นะคะ กลิ่น Reptile มันจะออกแบบแนวยั่วๆ เซ็กซี่เซ็กซี่ มีความแบบเป็นหนังๆนิดๆหน่อยๆใครที่แบบเป็นสายเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ย
อืม
ชอบอะไรหนักๆ กลิ่นแน่นๆเนี่ย ก็คือ Reptile เนี่ยตอบโจทย์มาก
ใช่ เป็นกลิ่นที่แบบโซเอาทั่วฝรั่งเศสนะที่ได้มาเพราะว่าจองอีกแล้ว
น้ำหอมของ Celine เนี่ยเป็นยูนิเซ็กนะคะ แล้วก็ตัว Black Tie เนี่ยจะมีความเป็นกลิ่น วานิลาวานิลาแต่เป็นวานิลาที่เหมือนใส่ผงชูรสจะมีความนัวนัวสองกลิ่นเนี้ยที่ช็อปฝรั่งเศสเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่ขายดีมาก
อืมนัวนัว ขายดีมาก ถ้าใครอยาก blind ซื้อก็แนะนำว่าซื้อกลิ่นที่แบบขายดีโซเอาบ่อยๆก็คือจะ
อืม
Reptile กับ Black Tie
แต่ว่าทั้งสองกลิ่นเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหนักถ้าใครที่ไม่ชอบอะไรหนักๆเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนอ่ะก็ยังไม่ค่อยแนะนำแต่กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่โอเค
อืม
blind blind ซื้อได้ใครที่มีเงินหนึ่งก้อนแล้วอยากได้น้ำหอมของ Celine หนึ่งชิ้นก็คือแนะนำให้ซื้อ Paris กลิ่นเนี้ยดมร้อยคนอะหอมร้อยคนเพราะว่ามันเหมาะกับอากาศบ้านเรากลิ่น
หรอ มันเป็นเหมาะกับผู้หญิงปะ
เออกลิ่นมันจะแบบเบาๆสบายๆผู้หญิงผู้หญิงหน่อยอะแล้วก็แต่ว่ากลิ่นอะไม่ติดทนนะอยู่แค่ประมาณแบบสี่ถึงหกชั่วโมงต้องเติมใหม่ตลอดเวลาเบาๆกำลัง
ผู้หญิงน่าจะชอบ แต่แพคเกจจิ้งอะเนาะต้องซื้อด้วยความที่เป็น
ใช่
Celine นั่นแหละก็ต้องซื้อ
อืม ที่บ้านเราอะเขามาตั้ง pop-up อะเก้าพันห้าแต่เราได้มาในราคาประมาณเจ็ดพันบาท
หกอ๋อเจ็ดพันถูกกว่าสองพัน
หกพันปลายๆใช่กลิ่นหนึ่งเขาบอกว่าเป็นปีของปีใหม่ล่าสุดเลยปีสองพันยี่สิบสองก็คือ Bois Dormant ไหมเราไม่แน่ใจมันอ่านภาษาฝรั่งเศสเราน่าจะอ่านไม่ถูกแต่กลิ่นเนี้ยจะมีความ Reptile ผสมกับ black tie หน่อย ถ้าดมจากขวดแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามันหนักเกินไป ต้องแบบลองบนผิวแล้วให้มัน dry down เอง แต่ว่าเรื่องน้ำหอมอะมันเป็นแบบ preference ส่วนตัวเราแนะนำให้ไปลองก่อน เพราะตอนเนี้ยก็มีเคาน์เตอร์ที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
ถ้าไม่อยากลองก็ไป blind ซื้อกินขายดีก็ได้คนน่าจะชอบนะ
กลิ่น Parade
เพราะว่าเอาจากเสียงส่วนใหญ่ที่มันโซเอาทั่วฝรั่งเศสอะ
เออแต่คนฝรั่งเศสชอบใส่น้ำหอมอะไรหนักๆกลิ่นต่อมาที่ป้าเต่าไปลองมาอันนี้ของป้าเต่า
อ๋ออันนี้เราซื้อเองก็คือตัวมัทฉะยี่สิบหกกลิ่นนี้คืออยากได้Le
อืม
Labo มานานแล้ว อยากได้แบบมานาน แต่ว่าในไทยมันแบบหาซื้อค่อนข้างยากอะเนาะมันไม่ค่อยมีขาย
อืม
แล้วก็ถ้าไป pre-order มันก็จะแพง พอไปฝรั่งเศสก็คือมันมีบูธ มันมีช็อป Le Labo อยู่ แล้วก็ไปลองแล้วลองหลายกลิ่นมาก แต่ว่ากลิ่นที่ถูกใจที่สุดก็คือตัวมัทฉะยี่สิบหก มันจะเป็นกลิ่นแบบแปลกๆ กลิ่นดมแล้วแปลกๆ
ดมแล้วมันสดชื่น
เอ อ feel เหมือนแบบเขียวๆที่ไม่เขียวจนเกินไป แล้วก็แบบมีความแบบมีอะไรหน่อย
ตัวมัทฉะยี่สิบหกตัวเนี้ยเหมือนจะยังไม่เข้าไทย
จริง
แล้วอีกอันนึงที่เราไปตามมาจาก Le Labo เหมือนกันก็คือตัว hand cream มีความดีงามราคาหลักร้อย ก็คือถ้าใครอยากซื้อมาเป็นของฝากให้เพื่อนๆเนี่ยก็ซื้อ Le Labo ได้เหมือนกันเพราะว่ามีเคาน์เตอร์ที่ฝรั่งเศสค่ะ
ถูก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าพูดถึงความหอม เราก็ไปตามแบบน้ำหอมบ้านมากับเทียนหอมของลุยเว่
โลเว่เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสเอ้ยไม่ใช่สเปน
ไม่ใช่สเปน มันก็อยู่แถวๆเดียวกันแหละเออ
เออนางเป็นแบรนด์ที่สเปนนะคะคือบ้านเรามีเหมือนกันแต่ว่าพวกเครื่องหอมเนี่ยยังไม่มี
ไม่มี คือ signature ของทางลุยเว่อะคือถ้ารูปกล่องเป็นกลิ่นอะไรมันจะเป็นกลิ่นนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่มีการ
อืม
blend อะไรเยอะแยะเลย แล้วมันจะมีกลิ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากกลิ่นแตงกวา
น่ารัก
cucumber ก็คือดมแล้วเป็นแตงกวาเลยกลิ่นขึ้นช่ายดมแล้วเป็นขึ้นช่ายเลย
หรอ
มันก็เป็นเสน่ห์แล้วก็packaging
มากมาย
ก็น่ารัก อันนี้ก็น้ำหอมบ้านก็แบบซื้อมากลิ่นคล้ายๆกัน เพื่อแบบตอบโจทย์เวลาจุดเทียนฉีดน้ำหอมบ้านอะไรแบบนี้ เออ
อ๋อของเธอยังไม่ได้พูดถึงหมวกนี่
อ๋อ ถ้าเราไป Celine เราก็แบบไม่รู้จะตำอะไรนะเราก็ตำหมวกแต่ว่าทุกอย่างของ Celine อะของที่ฝรั่งเศสถูกกว่าไทยหมดเลย เช่นกระเป๋า
ใช่
กระเป๋ารุ่นที่เป็น signature อะมันชื่อรุ่นอะไรนะเจ๊
ตัว box bag แหละ
ใช่ตัวที่โบกอมใช้อ่ะตัวนั้นอ่ะมันจะอยู่ที่ไทยจะประมาณแสนสามแต่ว่าฝรั่งเศสจะประมาณเก้าหมื่นแต่เราอ่ะก็ไม่ได้ซื้อมา
อืม เพราะว่า
เพราะไม่มีเงิน
<laughs> ทางเราเราก็ไปตำกางเกงยีนมาด้วย
<laughs>
เพราะว่ามีความแบบ signature เป็นแบบ
เออ
Celine เดี๋ยวเราไว้ขึ้นรูปให้ดูนะ
แบบลิซ่าใช่ไหมกางเกงยีนแบบลิซ่า
เออแบบลิซ่าแล้วแบบเป็นทรงตรงอ่ะ คือมันน่ารัก
มันทรงสวยไงกางเกงยีน
ใช่
Celine อ่ะ
อันนี้ก็ถูกกว่าไทยประมาณแบบสี่พันห้าพันบาท อีกอันนึงก็คือซื้อตามน้องลิซ่าเหมือนกันเป็นเสื้อยืด คือน่ารักมากเลยเราใส่แหละ
ต้องกางให้ดูแล้วแหละเจ๊
เออ มันน่ารักทุกคน แต่อันนี้คอนี้ก็น่าจะสักพักแล้วแหละแต่ว่ามีความน่ารักกระปุกกระปิก แล้วก็ราคาถูกกว่าไทยหลายพันอยู่ค่ะ พวกแบบเสื้อผ้าเครื่องหอมอะไรเงี้ย ก็คือมีมากกว่าไทยเยอะไง ของไทยจะเน้นแบบขายกระเป๋าขายเครื่องหนังอะไรเงี้ยเป็นหลักช็อปต่อมาที่เธอไปเข้าไปเข้าที่ไหนมา
อืม Maison Kitsune ที่เราชอบเออเราก็ได้ไปตำกระเป๋ามาซึ่งเห็นไหมขนแมวติดหมดละมันเป็นกระเป๋าคอลเลกชันใหม่อะคือเราอ่ะเป็นคนที่ซื้อกระเป๋า
Maison Kitsune เนาะ
Maison อยู่แล้วที่เป็นกระเป๋าผ้า
อืมกระเป๋าผ้า
เก็บเกือบทุกคอลเลกชันอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะไปตามเราเห็นกระเป๋าใบเนี้ยมันก็น่ารักดีก็เลยซื้อเก็บไว้สำหรับใครที่แบบชอบแบรนด์ Maison Kitsune
อันเนี้ยคือป้าเต๋าอะใช้แล้วก็มีคนทักมาเยอะมากในไอจีว่าของแบรนด์อะไรของแบรนด์อะไร
ก็คือ Maison Kitsune นะราคาประมาณห้าหกพัน
เออราคา
ราคาย่อม
อีกอย่างหนึ่งที่เราไปตามก็คือ อันนี้ถูกกว่าไทยมากก็คือเสื้อยืดของ Maison Kitsune อันนี้จะใส่เป็นแบบ
เว้ยอันนี้น่ารัก
oversize อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่แล้วก็ถูกกว่าไทยประมาณแบบสามร้อยห้าร้อยอ่ะ
อันนี้เราก็ไปตามมาที่ใส่อยู่
นี่
ใครที่อยากได้แบรนด์แบบ street หน่อย แล้วก็ยังมีความแบบ luxu อยู่เบาๆ Maison Kitsune เนี่ยก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์
ก็ Maison Kitsune
เพราะว่า
อืม
มันคือแบรนด์สัญชาติแบบของฝรั่งเศสที่แบบมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นอยู่
ความเป็นญี่ปุ่น อืม มันก็จะเป็นแบบ luxu minimal luxu
เออ minimal luxury มันก็น่าจะตอบโจทย์ มันจะไม่กระตกกระตากจนเกินไป ใส่ได้ตั้งแต่คนที่อายุไม่เยอะ มันจะ feel เหมือน street แล้วก็ไม่เป็นทางการ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราอยากไปซื้อเลยของ Maison Kitsune ก็คือของบ้านเราอ่ะมีคาร์ดิแกนเหมือนกัน แต่ว่าราคาอาจจะ
เออใช่
ทำใจไม่ได
หมื่นสองห้มื่นสอง
เออแต่ว่าที่นู่นที่นู่นมันราคาถูกกว่าแบบสามพันสี่พันเราก็เลย
ไม่ถึงประมาณสองพันว่าถูกกว่าประมาณพันสองพัน
เออ เนี่ย พอทำ tax refund แล้วมันราคาดีกว่า
ใช
เราก็เลยแบบแนะนำให้มีนะคะ
่
ตัว Maison Kitsune น่ารักมาก
อยู่ที่ไทยทำใจซื้อไม่ได้จริงๆทุกคนอันนี้เราก็ไปซื้อมาเหมือนกัน
น่ารัก แล้วก็อีกอย่างที่เราไปตามมาก็คือ
กระเป๋าบาลอง
กระเป๋าบาลองใบนี้น่ารักมาก
ใบเนี้ยน่ารักมาก
มีความเป็นแบบ วาย ทู เค ช่วงเนี้ยอะไรที่เก่าๆก็กลับมาฮิตใช่ปะ พวกอะไรยีนยีนอะไร วาย ทู เค ก็จะกลับมาฮิต เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าตัวบาลองตัวเนี้ยน่าจะกลับมาฮิต ใช้งานได้ง่าย จุของได้เยอะมากทุกคน เราจะให้ดู
คือมันจะมีรุ่นบาลองกีนตัวเนี้ยแหละที่ไทยแต่ว่าตัวที่ไทยอ่ะมันจะไม่มีลายแต่ว่าอันเนี้ยมันมันมีลายแล้วมันน่ารัก
อืม มันเป็นชื่อรุ่น Le Cargo ป่ะ ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษ
เออเออ
แต่ถ้าอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเราไม่แน่ใจนะ
เลิก โก เงี้ยอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศส
<laughs> เออ อันนี้ก็คือมีความแบบกระจกเอยใดๆ
กระจกอ่ะน่ารักมาก
เป็นแบบหัวใจอ่ะน่ารักมาก แล้วก็จุของได้จริงน้ำหนักเบา ไม่ค่อยเหมือนน้ำกระเป๋าแบรนด์เนมที่เราใช้ทั่วไป เพราะว่ากระเป๋าแบรนด์เนมส่วนมากก็จะหนักได้
แล้วก็ราคาถูกค่อนข้างถูก
ถูกกว่าไทยเป็นหมื่นอ่ะอืม
เออใช่ก็แนะนำสำหรับตัวบาลอง
แล้วก็สุดท้ายเลยถ้าใครไปฝรั่งเศสนะคะ ก็จะต้องเป็นสาวๆเนาะ ต้องอยากได้รองเท้าไว้ออกงาน
อืม รองเท้าที่โด่งดังที่สุดใน ไอ จี
เอ Amina Muaddi
Amina Muaddi คือเจบิวก็ได้ไปซื้อมาคือถ้าเธอซื้อที่ไทยอ่ะมันจะต้องซื้อแบบ pre-order เราต้องแย่งกัน่มาก
ใช
เพราะเป็นรองเท้าที่โซเอาตลอด แล้วก็ที่ไทยอ่ะจะบวกราคาเพิ่มแบบหลายพันถึง หนึ่งหมื่นบาท
เป็นหมื่นแล้วอันเนี้ยก็คือได้มาราคาดีงามมากแบบอยู่ที่สองกลางๆถึงสองปลายๆแต่ที่ไทย
สองกลางๆ แต่ว่าที่ไทยจะสาม
สามสี่อ่ะอืมนี่ดีงามมากเอาไว้แบบไปเที่ยวออก่งานมีความน่ารักเก๋
ใช ถูกต้อง signature ของแบรนด์คือมันจะมีความส้นเป็นถ้วยไวน์
เพชร ใช่
เป็นถ้วยไวน์แล้วก็มันจะมีความเป็นเพชรๆแบบเนี้ย เวลาใส่ออกงานจะรู้เลยว่าเป็น Amina Muaddi ที่โน้ตอุดมเล่นมุก
ต้องน่ารักเนาะ เออใครที่แบบดูโน้ตอุดมก็นี่ค่ะคู่นี้เลย
น่าจะ get มุกนี้คู่นี้เลยมันจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่
ในไทยไม่มี shop ขายต้อง pre-order แล้วบวกประมาณแบบหลายพันถึง
ไม่มี
หนึ่งหมื่น เพราะว่ามันขายดีมาก
ความดีงามของเขาคือเป็นถ้วยไวน์แบบเนี้ยทำให้ยืนได้นานไม่เมื่อยเพราะฉะนั้นใครที่ใส่ส้นสูงไม่เก่งก็คือจะหารองเท้าออกงานไปงานแต่งไปงานอะไรต่างๆเนี่ยก็คืออันนี้น่าจะตอบ
อันนี้สวยนะ
สวยมากเลยเนาะ
สวยแต่ว่าเจซื้อแบบเรียบไง
เออ
มันจะมีแบบเวอร์เวอร์เวอร์เจไม่ซื้อมา
แบบเวอร์ก็จะราคาสูงกว่านี้อันนี้ก็คือเป็นแบบสำหรับคนที่เริ่มต้น
ใช้ง่าย ไปแบบเที่ยวได้ ไปงานได้
ใช่
ไปงานแต่งได้ แล้วก็ไม่เวอร์
ใช่ใช่
ไม่ตะโกนจนเกินไปสำหรับคู่นี้
ใช่เหมาะกับทุกชุดทุกสีเพราะว่าสีมันค่อนข้างแบบ
อืม
basic basic นะคะ
อ่า แล้วก็นี่คือทั้งหมดที่เราไปตำมา คือเราเอามารีวิวหมดเลยนะทุกคน แต่ว่ามันเยอะจริงๆ
ใช่
ถ้าใครดูคลิปนี้สงสัยอันไหน product ตัวไหนรายละเอียดตัวไหนว่าควรตำหรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามได้
ใช่เดี๋ยวจะมีรีวิวแยกๆแต่ละตัวให้อีกตัวไหนใช้แล้วชอบก็จะเห็นรีวิวบ่อยๆนะคะ
ใช่ ซึ่งที่ซื้อมาเยอะแบบนี้เพราะมันได้ tax refund ทุกคนไม่ต้องตกใจ มันก็จะรู้สึกหลอกตัวเองว่าคุ้มในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เอออ่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้มาป้ายยาของที่เราได้ไปตามมาจากฝรั่งเศสเนี่ยให้ทุกคนได้ดูแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้เราสองคนก็ลาไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย